เขากำลังใหม่
ตอนนี้นะครับ
เขาเปิดวันที่1เขา1 ตุลาเนี่ยเขาเปิดเป็นทางการ
เราก็กำลังจะขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะฮะ อันนี้เราก็ซื้อตั๋วเข้าไปแล้วนะครับก็25 บาทต่อท่านนะครับ
เออเว้ย
ค่าจอดรถก็20 บาทอันนี้ก็ทางขึ้นไปประมาณ2 กิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึง ยอดภูทอกนะครับ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย รู้สึกว่า เราจะ ผิดหวังอีกแล้วนะไม่เจอหมอกอีกแล้วนะครับ หมอกมันจะฟุ้งกระจายนะฮะ
ตามลงตาม
ตากล้องบอกยืนรอเลย เข้า
เร็ว
ยืนรอคิว
จุดนี้ก็เป็นจุด ถ่ายรูปนะครับนี่ครับจะมี นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็น ตรงนี้ จะมองออกไปจะเป็นแก่งคุดคู้นะครับโน่นครับอยู่ด้านหลังนะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับ
อ้าวพี่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ
ครับ ครับผม <laughs> ไม่ถ่ายครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
ไม่เดี๋ยวไปไหนต่อ
ก็จะไปสังคมครับทีนี้
อ๋อ
ครับแล้วพี่ไปไหนต่อครับ
ยังไม่รู้ว่าจะไปเนี่ยอะไรอ่ะ
ไหน
ไอ้สกายวอล์กอ่ะมันน่าจะขึ้นได้แบบเนอะ
อ๋อ ขึ้นได้ขึ้นได้เขาเปิดให้เข้าเลยครับ
น่าจะเปิดแล้วมั้ง
ผมไปเมื่อวานนี้
ไปเมื่อวานเหรอ
ครับครับ
ผมยังไม่เข้าเมื่อวานกะจะเข้าแล้วเดี๋ยวเย็นไง
อ๋อครับผม
ผมไปพระธาตุสองรักก็เลยไปวัดอะไรอีกอะ
อ๋อครับครับครับ
ที่
นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่เราก็ ไม่เจอหมอก แบบ อลังการนะฮะ เราก็ได้แค่มาชมวิวเฉยๆนะฮะ ผิดหวังอีกแล้วครับผิดหวังอีกแล้วไม่เจอหมอก ไปที่ภูหัวห้อมก็เจอฝนไม่เจอหมอกนะ นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ทะเลหมอกภูทอกอำเภอเชียงคานนะฮะ แต่เราไม่เจอหมอกนะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับนักท่องเที่ยว
ต้องใกล้ใช่ไหม
ใช่ อืม หันข้างเอออย่างนั้นแหละหนึ่งสอง
เดี๋ยวมานิดนึงอย่ามาตรงโค้งๆโอเค
หนึ่งสอง อืม
ไม่เป็นสีเหลือง
มันเดี๋ยวเอาไปเพิ่มแสงมันจะสวยนะ
อันนี้ก็เป็นวิวนะครับปกติก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับอยู่
ไม่ใช่เอาแบบนี้
ในส่วนนี้ เดี๋ยวไปจุดชมวิวกันอีกหนึ่งจุดนะครับ พลาดครับมาไม่เจอหมอกอีกแล้วฮะ ต้องมาอีกสักกี่ครั้งถึงจะเจอ นี่ก็เป็นนะครับจุดถ่ายรูปนะครับปกติก็จะมีทะเลหมอกนะฮะ ไหลมา อย่างสวยงามนะครับแต่วันนี้เราเจอแต่วิวครับ ไม่เจอหมอกนะฮะ
มีเวลคัม
แต่นักท่องเที่ยวเยอะครับนักท่องเที่ยวเยอะ
หรือได้ที่ไหน
ต้องแอบถ่าย เอกเอามุมนี้พี่นี่
ไม่ใครจะไปรู้แก ปิดหน้าตลอด
ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ คือ หลวงพ่อสุวรรณคีรีบรรพตอยู่บนยอดเชียงคานยอด ภูทอกอำเภอเชียงคานนะครับ ใครขึ้นมาก็มากราบไหว้นะครับ หลวงพ่อสุวรรณคีรีบรรพต <coughs> จุดนี้ก็เป็นจุด จะมองลงไปก็จะเห็น ตัวอำเภอเชียงคานนะครับ เห็นอยู่ไกลๆนั่นนะฮะก็คืออำเภอเชียงคาน อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะฮะ วิวสวยครับวิวสวย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับเยอะ เพราะว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมตะวันตกดินนะครับ แต่ตอนนี้ ดูหมอกจางๆไปก่อนนะฮะ
เออแบบนั้นแหละนั่นแหละ
หมอกจางๆและควันนะครับ
โอ้ยสิงพันรูปจริงๆอ่ะ พอแล้วเขาเหนื่อยแล้ว เฮ้ย
จุดชมวิวมีหลายจุดนะครับบนยอดภูทอก
เออ
ตอนนี้เหมือนหมอกจะลอยมา รวมตัวกันนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นฟุ้งออกมานะฮะ หมอกยังฟุ้งอยู่นะครับยังไม่เป็น ก้อนเป็นคลื่นนะฮะ ยังฟุ้งอยู่ทริปนี้เรารู้สึกว่าจะพลาดทะเลหมอกทุกที่เลยนะครับที่ไป เพราะว่าอยู่ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะฮะ ภูทอกอำเภอเชียงคานนะครับ ฝนมาตก ตอนเช้าทำให้ หมอกสลายดอกฝ้ายบานไปเลยนะครับ ตรงนี้มองออกไปก็จะเป็นแก่งคุดคู้นะฮะ แก่งคุดคู้จะอยู่ด้านหน้านี้นะฮะแต่พอดีมีหมอกมาบังไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับจาก ยอดภูทอกอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับวันนี้มาไม่เจอทะเลหมอกนะครับเพราะว่า มีฝนตกในช่วงเช้านะครับ เราก็ได้แค่มาชมวิวเมืองเชียงคานนะครับ และก็แม่น้ำโขง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อที่อำเภอสังคมนะฮะ อันนี้มาจากไหนครับ บุรีรัมย์นะอ๋อผมมาจากนครพนม ครับครับ ไปไหนต่อครับกลับเลยไหม ไปเที่ยวที่ไหนต่อ ครับแล้วไปที่ไหนต่อครับ
วัดอะไร
อ๋อสกายวอล์กเปิดให้ชมแล้ว ผมไปมาเมื่อวานเองครับ โอ้โหเยอะมากครับวันนี้ยิ่งเยอะ <laughs>
ไม่ค่ะไปอ่านรีวิวมาแล้วเขาก็ว่าน่ากลัวแล้ว
น่ากลัวมากนะ สำหรับคนที่กลัวความสูงนี่ก็จะแบบแทบคลานไปอะฮะ วันนี้คนน่าจะเยอะเขาน่าจะจัดคิวครับ เมื่อวานคนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะนี่แต่ก็เยอะนะครับ เขาจะไม่จัดคิวเมื่อวานเนี่ย